สวัสดีค่ะคุณยายคำนาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายคำนายทานข้าวอิ่มหรือยังคะ
ดื่มแล้ว
ทานข้าวกับอะไรคะเช้านี้
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ใช่ก๋วยเตี๋ยวหรือก๋วยอะไร
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บหมดชามไหม
หมดเลย
หมดเลยขนมอ่ะ
ขนมไม่ได้กิน
ขนมตะโก้ไม่ได้กินเลยแล้วหม้อไฟหมดไหมคะ
อ่า หมด
อ่า วันนี้คุณยายคำนายตอบชื่อลูกไม่ได้ ลูกคนที่สามชื่อจริงชื่ออะไรคะ
dassanee
น่าได้แล้วลูกคนที่สี่ล่ะ ลูกคนสุดท้องลูกชายคนสุดท้องอ่ะชื่ออะไรคะชื่อจริง
จักร จักรพันธ์โมหรือจักรพันธ์
อ้าววรจักรพันธ์
จินดา
อ้าวชื่อจินดาอ้าววันนี้จะทบทวนความจำของแม่นะ เมื่อวานแม่บอกว่าแม่เป็นลูกใครนะ
เป็นลูกแม่นิ้ว
กับพ่อ
พ่อตึก
นามสกุล
มาอ่ำ
อ่าแล้ว ทีนี้แม่ไล่ซิพี่น้องแม่มีใครมั่งคนโต
ป้าภัย
ป้าไผ่อยู่ไหม
ตายแล้ว
ตายแล้วเป็นไรตาย
ลุงพรก็ตายแล้ว
ก็ตายแล้วคนที่สามใครคะ
คนที่สามแม่นี่แหละ
แม่แหละตายยัง
ยังไม่ตาย
<laughs> คนที่สี่ค่ะ
คนที่สี่สวัย
สวัย
คนที่
อยู่ไหมอยู่เปล่าสวัยเนี่ย
ตายแล้ว
ตายแล้วคนที่สี่สวัยคนที่ห้า
สวิง
สวิง อยู่ไหมคะ
ตายแล้ว
ตายแล้วคนที่หก
คนที่หก อำนวย
อำนวย อยู่ไหมคะ
ตายแล้ว
ตายแล้วแม่มีพี่น้องกี่คน ทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยนับกี่คนคะ
กี่คนไม่รู้เนี่ย
หกคน
หกคน
อยู่กี่คนยังเหลือกี่คน
เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียวคือคุณยายคำนาย
อ่า
<laughs> พี่น้องทิ้งหมดเลย
ทิ้งหมดเลย
เออเหงาไหมเนี่ยพี่น้องไปหมดแล้ว <laughs> เออ
<laughs> ไม่เหงาหรอก ไม่ได้พูดถึงกัน
เหรอเออ แล้วคุณยายคำนายบ่นทุกวันเลยอยากอยากตายอ่ะ
อืมอยากตาย
เออ เออคนมีบุญคนมีบุญ
อยากตายบอกว่านอนหลับก็หลับไปเลย
อ่า
ไม่ต้องฟื้นขึ้นมา
อ่า แต่ทุกวันนี้หลับแล้วทำไม
ฟื้นขึ้นมาทุกวันเลย
<laughs> ยังยังยังไม่ตายก็แม่บอกหมอดูบอกว่าจะอยู่ถึงอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่รู้
เก้าสิบไงเออ
โอ้โหแย่เลย
เออพี่น้องทิ้งไปหมดแล้วเหลือหัวเดียวกระเทียมลีบ
เออ อยู่กับลูกกับหลานไป
โอเคเอาวันนี้ คุยกัน ฝึกสมองหน่อยเนาะ
อืม
เออ
คุยเรื่องอะไรล่ะ
ไปขายไปขายมะนาวกันดีกว่า ถ้ามะนาวสี่ใบเขาขายสิบบาท มะนาวสี่ลูกสิบบาทนะ แม่ว่าเขาขายลูกละเท่าไหร่เนี่ย
เออ สิบสลึง
อ่า <laughs> คิดไวขายลูกละสิบสลึง
เออ
อ่า ลูกละสิบสลึง ถ้าเขาซื้อแปดใบอ่ะ
เปิดไป
เขาต้องจ่ายเงินกี่บาท
โอ้สิบเลย
สี่สี่ใบสิบแปดใบเท่าไหร่
ยี่สิบ
แปดใบยี่สิบเขาซื้อแปดใบยี่สิบบาทเขาให้แบงค์ร้อยมาแม่ทอนเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม ก็ทำแปดสิบ
อ่าเก่งคิดไวสมเป็นแม่ค้า
อืม
เอาถ้าแตงโมลูกละสี่สิบห้าสองลูกเท่าไหร่อ่ะ
เก้าสิบ
เก้าสิบเขาให้แบงค์ห้าร้อยทอนเขาเท่าไหร่วิ
โอ้เก้าสิบบาท
เออเก้าสิบเขาให้แบงค์ห้าร้อย
ก็ทอน ก็ทอนสี่ร้อยสิบบาท
สี่ร้อยสิบบาทเยี่ยมเลยสมองดีมากเอาทีนี้ไปขายทุเรียนกัน
อืม อ่า
อ่า ทุเรียนลูกหนึ่งอ่ามันต้องแพงอยู่เนาะลูกละสามร้อยห้าสิบสองลูกเท่าไหร่
อืม เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสามลูกเท่าไหร่
สามลูกมันมันลูกเท่าไหร่ล่ะ
<laughs> สามร้อยห้าสิบสองลูกเจ็ดร้อยสามลูก
<laughs> เออ เจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยพันห้าสิบ
พันห้าสิบบาทเขาให้เงินมาสองพันเขาจ่ายมาสองพันทอนเขาเท่าไหร่คะแม่ค้า
พันห้าสิบเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พันห้าสิบก็ให้แบกสองพันมันใช่เหรอ
ใช่สิ
<laughs>
<laughs> เอาแม่ค้าทอนเร็วลูกค้าจะรีบเดินทางต่อ
พันห้าสิบ
อ่าเขาให้สองพันจะทอนเขาเท่าไหร่คะ
พันห้าสิบก็ทอนพันสี่ร้อยเอ๊ะ
ฮะ <laughs> อาคิดดีๆเออ
<laughs> พันห้าสิบ
อ่า
ให้ก็สองพัน
อ่าให้สองพัน
ก็ต้องผักตอนพัน
ทอนก็เป็นพันขาดทุนดิ
อ่ะ
ก็พันห้าสิบบาทเขาให้มาสองพันก็จ่ายไปพันหนึ่งก็เหลืออีกพันหนึ่งอ่ะต้องจ่ายต้องเขาต้องจ่ายเราอีกห้าสิบบาทเราจะทอนเขาเท่าไหร่ล่ะ
อืม ก็ตอนก็ตอนสี่ร้อย
ทอนสี่ร้อยได้ยังไงเดี๋ยวเขาว่าโกงพันห้าสิบบาท
พันห้าสิบบาท
เออเขาให้มาสองพัน
ให้มาสองพัน
ทอนเขาเท่าไหร่เนาะ <laughs> แม่ค้าคิดไม่ออกแล้ว
<laughs> อ่า
ให้มาสองพัน
พันห้าสิบบาท
อ่า
พัน
พันห้าสิบบาท
อืม
เขาให้มาสองพันอ้าวลบเลยลบลบนี่เขาให้มาสองพัน
อืม
สินค้าราคาพันห้าสิบบาทลบกันออกมา
อืม
อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้
ศูนย์
ห้าลบศูนย์ไม่ได้ ขอยืมใช่ไหม
อ่า
อันนี้
อายุ หนึ่ง
อ่าเป็นเท่าไหร่เป็นห้าลบสิบเหลือ
ห้า
ห้าอันนี้โดนยืมไปนี้เหลือเก้าตัวลบเป็นอะไรคะศูนย์
เออ ศูนย์
เก้า
ก็เหลือเก้า
เหลือเก้าเพราะนั้นคุณยายต้องทอนเขาเท่าไหร่ ทอนเขาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเหรอ
ฮะเท่าไหร่คะ
โอ้เก้าร้อยห้าสิบเลยเออ
เอ อใช่เก้าร้อยห้าสิบ นี่ถึงจะทอนถูกนะ
อืม อืม
โอเค อ่ะ เอาง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคุณยายพูดตาม
เออ
มะกรูด
มะกรูด
มะพร้าว
มะพร้าว
มะปราง
มะปราง
มะยม
มะยม
มะกอก
มะกอก
มะกรูด
มะกรูด
มะพร้าว
มะพร้าว
มะปราง
มะปราง
มะยม
มะยม
มะกอก
มะกอก
อะไรใหญ่ที่สุดลูกอะไรใหญ่ที่สุด
มะกอกมะกรูด
มะ
มะพร้าวใหญ่ที่สุด
อะไรใหญ่ที่สุดคะ
มะพร้าว
มะพร้าวใหญ่ที่สุดอะไรเล็กที่สุด
มะกรูดมะกอก มะกอกเล็กที่สุด
มะกรูดมะพร้าวมะปรางมะยมมะกอก
เออ มะยมะยม
อ่าถูกต้องนะ มะกรูดมะพร้าวมะปรางมะยมมะกอกอะไรที่มันไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
อืม
มะกรูด
มะกรูดเปรี้ยวไหมคะเปรี้ยวมะพร้าว
เปรี้ยว มะพร้าวไม่เปรี้ยว
เออถูกต้องอ่าวันนี้เรียนง่ายๆแค่เนี้ยเรียนไหวไหม
อ่า ไหว
ไหว อันนี้คืออะไรคะ
นกแก้ว
นกแก้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
อืม
เราจะ เรียนกับนกแก้วเนาะ
อืม
วันนี้ก่อนคุณยายจะลาไปก่อนนะคุณยายบอกสิอันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร
นี่เหรอ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเอามือออกมา บีบโชว์หน่อยสิ ออกแรงเยอะๆออกแรงนานๆบีบนานๆ
แก
ไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้เรียกคน
<laughs> เอาไว้เรียกลูกสาวอ่า
<laughs> เออ
ถ้าลูกสาวอ่าเรียกครั้งแรกบีบยังไง อ่าถ้ายังไม่มาอีกบีบยังไง
อืม ปี บใหญ่เลย
บีบใหญ่เลย อันนี้นะอ่าอันนี้ก็คือเครื่องมือเรียกลูกให้มาบริการ
เออ เออ เออ
บริการทำอะไรมั่ง อันนี้บริการแบบเร่งด่วนใช่ไหมอ่า
เออ
ให้มาทำอะไรมั่ง
ให้มา
เช็ดอะไร
เก็บผ้าอ้อม
เก็บผ้าอ้อม
อ่าเช็ดตูด
<laughs> โอเค วันนี้พอแค่นี้อ่ะบ๊ายบาย
เออ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
<laughs>
โอ้ยเล่นไม่กันได้อ๋อ เออ